เบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง <laughs> คนมันหวงแนวกินมันสิเป็นแบบนี้แหล้วครับพี่น้อง สะแล้วครับพี่น้องสะแล้วครับ <laughs> สะแล้วครับสะทำการสะโดยหัวหน้าญาติครับพี่น้อง <laughs> ครับมื้อนี้กราบทักทายสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับพี่น้องครับอีสานบ้านกุดว่าครับ มื้อนี้ก็ได้เมนู อบไก่ครับ อ่าพี่น้องครับตาฤาษีน้อยกับโคอบ
ครับผม
มีทันแล้วครับ
ครับใกล้ยืนตรง
ได้การครับทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับปีหกหก ตกว่างกินครับพี่น้อง แซ่บกันแต่พี่ทันสุกครับ เฉพาะขึ้นจะซื้อกับแซ่บกันแต่พี่ทันสุกครับพี่น้อง
ปีน้อยว่าละพอปัน
ครับหัวหน้าแต้วเพิ่นก็กำลังขุดมองว่างปิดครับพี่น้อง เอ็ดมองอบไก่ครับพี่น้องแล้วก็น้ำเหนียว โอ้ย หัวหน้าโสสวัสดิ์รถไถใหญ่แล้วก็หัวหน้าแต้วครับพี่น้องเพิ่นก็กำลังขมักเขม้นครับ ที่เจเธอแนวขำไก่พี่มันล้มครับพี่น้อง กวบปิดแล้วครับพี่น้องต่อไปกันเป็นการเผาเลยครับอันนี้ก็จิก
มีต้องเป็นฟิว
อืม
แน่นก้อนแล้วมันแน่นก้อนแล้วอย่างเอาที่ที่ดินนี่มาเตอร์
จิกขี้โคลนครับพี่น้องจิกขี้โคลนก่อนนะครับ กันมันพิวครับพี่น้อง หัวหน้าแต้วกับ หัวหน้าสอสวัสดิ์รถไถไงเสียปิ่น กำลัง จัดการ เตรียมอบไก่ครับพี่น้อง สูตรบ่าวดมลูกดกอีสานบ้านกุดวาครับพี่น้องยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อ หัวหน้าแต้วครับเป็นกำลัง กวายขี้ตมครับพี่น้องเพื่อสิจิกเพื่อจะจิกตีนปิดโอ้ยบอกกับพิษเนาะทางหัวหน้านิสาเพิ่นกำลังเสียดผัดเผ็ดไก่ครับพี่น้อง สองเมนูครับเมนูไก่ แต่ว่าสองชนิดกันนะครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับกำลังขมักเขม้นเลยครับ กำลังฟ้าวกำลังการเลยครับพี่น้อง โอ้เต่าเต่าน้อยนี้นี่ตั้งหมานเนาะ <laughs> หมานก็เต่าแก๊ส <laughs> เต่าดินขุดหน่วยนี่กำลังหมานครับหมานครับพี่น้องหมานอยู่หมานกินครับพี่น้องเด้อหมานอยู่หมานกินครับ
อืมอืม
หัวหน้านิสาก็กำลัง
แลนมาฮอดนั่น
เอ็ดผัดเป็ดไก่ครับพี่น้อง
สามแยกสี่แยกแรก
สวัสดีครับหัวหน้านิสาครับ
สองสามแยกที่สาม
วันนี้ก็พบเดียวอีแล้วครับพบเดียวอีแล้ววันนี้ก็ได้
แลนเลี้ยวซ้ายมา
ใครแน่แต่เป็นเสื้อใหม่แม่นเสื้อเก่าเดี๋ยวว่ายังชุดเก่าอยู่
เรื่อยเรื่อยประมาณหาที่แม่ก็เลี้ยวขวามาแลนมาเรื่อย
ผัด
ลุงโลดนะบ่
สุมเฟืองแล้วครับสุมเฟืองแล้ว สุมเฟืองแล้วครับพี่น้อง
เลยแล่นแล่นลงมายูเทิร์นแล้วก็แล่นลงมาเรื่อยๆยูเทิร์นที่ที่สอง แล้วก็โค้งมา
จุดแล้วครับพี่น้องจุดไฟแล้วครับพี่น้อง
โค้งมาก็กลับขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยเมตรนี่มาก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนี่ มันจะมีเถียงมันมีเถียงอยู่ข้างใต้มันจะมีหลักกัน หลักเสาสิม
ฤาษีน้อยกำลังตำเจียวครับจำครับพี่น้อง จำไก่อบ ไก่อบฟางครับพี่น้อง <laughs> แซ่บๆครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้ แซ่บๆเลยครับ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทงอยู่ท้าครับพี่น้อง
เออขาด มันขาดแล้ว ฮะ มันสินบ่
หัวหน้าแตวกำลังใส่ ฟางอีกรอบสองครับพี่น้อง ใส่ฟางอีกรอบสองครับพี่น้อง หัวหน้าแต้วครับทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้อง บุญดุยดุยครับพี่น้อง หอมหอมครับ เกลือแล้วครับพี่น้องเกลืออะไรจะได้ซุกแล้วเกลือจะได้กินแล้วครับพี่น้องใจเย็นครับ บ่ายสี่ก็ได้กินแล้วครับพี่น้องครับ
ทำแต่
เสื้อแจ้วแล้วครับพี่น้องท่านฤาษีน้อยเสื้อแจ้วแล้วครับพี่น้อง
พักได้พี่น้องเลยตักเลยส่งเบื่อ
หอมครับพี่น้อง หอมก็ตะไคร้ยังดิบปุ่นครับ
หลาย
ซิมซิมซิมครับพี่น้องเป็นอะไร คืออยู่บ่
เจ้าเจ้านั่น
แซ่บบ่
โอ้ตรงที่เลือดแท้พี่น้อง
เฮ้แซ่บบ่
คาด คาดถ้วย
ตัดตัว อ่าอีจะข้าวครับทาทาไก่อบฟางอยู่ครับพี่น้อง สะแล้วครับพี่น้องสะแล้วครับ สะแล้วครับสะทำการสะโดยหัวหน้าญาติครับพี่น้อง หัวหน้าญาติเพิ่งกำลังสะครับพี่น้อง
ฟาดออกแปลนๆเก่งๆแล้วก็น้ำฝนมันจะมีมันจะมีอันนั้น
ไก่ที่ขัดขัดออกแล้ว ที่มันบ่เก่ง
ฟาดออกไกลๆหัวหน้า
มันจะมีลมตื้น
เออเอาไปไกลๆลงสะไปเลย เออเป็นฝุ่น นั่นละ
เอา ฟาดก๋วยเตี๋ยวมาพิเศษเลยไปถ้วยบัก
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวรัดแล้วพี่เซียนเลยก็ว่า
เอารุ่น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 
มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดสิใหม่หรือว่าสิพอดี <laughs> สะซอยเดียวเฮ้ยสะซอยเดียวกวาดมา ดำดำก็กินทั้งในมัน
เอากันเอากันมาดูเดิน
มาลุ้นน้ำกันครับ มันสีดำหรือว่าสีเหลืองหรือจังไดก็
น้ำหดน้ำหด
ถ้าเบิ่งครับพี่น้องถ้าเบิ่งน้ำเดียวครับ
เดี๋ยวมันปีปีปิวมันปิว
ทีมงาน อีสานบ้านกุดว่านะครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้จะเปิดพระอบแล้ว เผาเลยไหมล่ะนายกัน
มาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้องกำลังยังงัดปิดแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่ามันจะไหม้หรือว่าจะพอดีครับพี่น้อง
เอาดินเป้เสื้อก้นทำเพราะน้อยมันมันแบบดินเป้เสื้อก้นเพราะมันดำที่เรา
นี่ก็สงสัย
ขึ้นว่าไหลอันนั้นเนี่ยขึ้นว่าดำเลย เรื่องเราจนเมื่อบ้านก็จนมา
มาลุ้น
โทษบ่ล่ะ
อ่าพี่น้องครับ
จะว่าพุ่นแหละ
มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง จะสดใสหรือจะมัวหมองครับพี่น้องครับ สร้างบั้งไฟมาอบไก่กินมันสิเป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย
ไก่ใหม่หรือไก่ทานเนาะ
โอ้ยสิได้กินมาเนาะครับพี่น้องสิค่ำแล้วครับ
เออมาสามขวดใหญ่เลยเมียเปียดเลียด
ไอ้รถก็มีตกบ่อป่าน้อยเอง
เฝ้าอยากเบิ่งครับพี่น้องเฝ้าอยากเห็นครับมาลุ้นน้ำกันครับอ่า ย่อไหมเอ้ยย่อไหมเอ้ยย่อไหมย่อเสียงๆเด้อ
เก่งเด้อ
ตรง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 ๆเอา ห้ามทิมเด้อเอาขึ้นเด้อวิทย์เด้อ
นี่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 
เอาเร็ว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  เอ้ยแจ๋ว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  ผ่านครับผ่านบ้านหมดแล้วครับนี่
อย่าไปวำนะ
หลานมหานครนี่นี่
มามาครับพี่น้องมามากินกับทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับทีมงานบ่าวดมลูกดกครับพี่น้องครับ ไก่อบฟางครับสูตรสอสวัสดิ์รถไถใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย หอมเป็นตะแสบเป็นตะกินตั้งแต่บ่ท่านอบครับผัดเผ็ดไก่ครับพี่น้องผัดเผ็ดไก่
ไปล่อง
ไก่อบครับพี่น้อง ไก่อบฟางครับสูตรสอสวัสดิ์รถไถใหญ่ครับพี่น้องมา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 
ก็ไปหาหญ้าโง่เดี๋ยวนี้
หัวหน้าค่ายบั้งไฟสอสวัสดิ์รถไถใหญ่ ทำการชิมโดยหัวหน้านิสา หัวหน้าแตวหัวหน้าวีหัวหน้าญาติฤาษีน้อยครับพี่น้องครับ มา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  แซ่บๆครับพี่น้องโอ้ยครับพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกันครับของมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทีมงานอีสานบ้านกุดว่า ทีมงานบ่าวดมลูกดกครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะ สิขอตัวไปกินเขาก่อนครับมันสิเบิดแล้วครับหมูญาติกินเบิดแล้วครับ
เบิดเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ตัวเดียวมีสองขาเด้อ